The Myth Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์นะคะ วันนี้ก็จะมาเปิดไพ่นะคะ มาดูคำทำนายของคุณในเดือนมิถุนายนกันนะคะ ก่อนอื่นขอดูภาพรวมนะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในหลายๆเรื่องในชีวิตคุณ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้คุณมีการเติบโตนะคะ การเติบโตทางความคิด ความรู้สึก การเติบโตทางด้านจิตวิญญาณก็ได้นะคะ เป็นการที่คุณได้เข้าใจว่าความเป็นจริงที่คุณจะต้องเจอแต่ละอย่างในชีวิตมันเป็นบทเรียนนะคะ เป็นบทเรียนที่ทำให้คุณเข้าใจการใช้ชีวิตมากขึ้น ทำให้คุณเข้าใจคนรอบๆตัวคนอื่นๆมากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการงานนะคะ การงานให้คุณระมัดระวังคนที่อายุมากกว่าคุณ อาจจะเป็นหัวหน้าเจ้านายนะคะ ที่เป็นผู้ชาย คนที่สามารถให้คุณให้โทษกับคุณได้ ก็จะทำอะไรให้ระมัดระวังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุย การสื่อสารกับคนคนนี้นะคะ ถ้ามีใครมาพูดมาเล่าอะไรให้ฟังนะคะ ที่มันไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับตัวคุณนะคะ ก็แค่รับฟังไว้ ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปใส่ใจมากนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้การงานคุณมีปัญหา ในช่วงนี้ก็จะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือ อาจจะเป็นการเข้ามาให้คำแนะนำ เป็นที่ปรึกษานะคะ ทำให้คุณแก้ปัญหาหาทางออกได้ บางคนก็จะมีโอกาสได้ศึกษาได้เรียนเพิ่มเติมนะคะ อาจจะเป็นการจัดเทรนนิ่ง การจัดอบรมภายในที่ทำงานภายในองค์กรของคุณก็ได้นะคะ ทำให้คุณมีโอกาสได้พัฒนาตัวเอง ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพความสามารถในการทำงานนะคะ บางพลังงานก็จะเป็นเรื่องของความสามารถความเชี่ยวชาญของคุณนะคะ ที่ในช่วงนี้คุณจะมีโอกาสได้แสดงความสามารถได้แบ่งปันหรือว่าจะเป็นการช่วยเหลือคนภายในที่ทำงาน เป็นการสอนงาน เป็นการช่วยแก้ปัญหาให้กับคนที่ทำงานด้วยกัน ถ้าคุณทำงานประเภทจะต้องช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการให้สินน้ำใจ การให้รางวัล การให้ของขวัญนนะคะ เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าที่เขาให้หรือเขาทำแบบนี้นะคะ เขามีเจตนาอะไรที่แท้จริง มีอะไรแอบแฝงหรือเปล่า ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะ มันไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการเงินนะคะ เดือนนี้ถ้าคุณจะมีค่าใช้จ่ายก็จะหมดไปกับการดูแลตัวเองนะคะ บางคนอาจจะมีอาการปวดคอบ่าไหล่ปวดหลังนะคะ เหมือนเป็นออฟฟิศซินโดรม อาจจะมีการไปฝังเข็ม มีการไปนวด มีการไปหาหมอเพื่อรักษาอาการปวดตามร่างกายนะคะ ถ้ายังไม่มีอาการเหล่านี้ก็พยายามระมัดระวังดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ออกกำลังกายบ้าง ยืดเส้นยืดสาย มีท่าบริหารกล้ามเนื้อ ท่าบริหารร่างกายเยอะแยะเลยนะคะใน YouTube เป็นช่วงที่คุณมีเงินเก็บ มีรายได้เข้ามาให้เก็บหอมรอมริบนะคะ เป็นรายได้ที่มาจากการให้คำปรึกษาก็ได้นะคะ บางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับการให้ข้อมูลให้คำปรึกษา คุณอาจจะมีรายได้ เล็กๆน้อยๆจากช่องทางนี้นะคะ ทำให้คุณค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไป เดี๋ยวมาดูพลังงานของคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่แฮปปี้ดีเวอร์นะคะ สวีทหวาน บางคนมีโอกาสนะคะ ที่จะได้มั่นหมายได้แต่งงาน ถ้าไม่ถึงกับแต่งงานแน่นอนว่าคุณจะมีการเลื่อนสถานะ มีการผูกมัดกันอย่างชัดเจนนะคะ การที่คนรอบๆตัวได้รับรู้ได้ร่วมแสดงความยินดีกับคุณทั้งสองคน เป็นพลังงานของคนที่ มี energy คล้ายๆกันนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วโลกมันสดใส ไพ่ไม่มีอะไรจะแนะนำนะคะ นอกเสียจากว่าจะมีคนอิจฉาตาร้อนในความรักที่ดูจะ perfect ของคุณทั้งคู่นะคะ ส่วนพลังงานของคนโสดนะคะ ก็ต้องบอกว่าโสดอย่างมีความสุข อยากทำอะไรได้ทำ อยากไปไหนได้ไปนะคะ อยากกินเที่ยวดื่ม คุณอยากจะทำอะไร คุณทำได้ตามใจคุณต้องการแบบที่มีอิสระในตัวเองมากๆนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่คุณน่าจะ enjoy กับความโสด ความอิสระ การได้ทำอะไรตามใจตัวเองแบบที่ไม่ต้องมีใครมากำหนดกฎเกณฑ์ เป็นความสุขความสบายใจที่คุณจะต้องเป็นคนควบคุมให้มันพอดีด้วยตัวคุณเองนะคะ ก็เป็นคำทำนายสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เปิดรับคำทำนายดีๆไปด้วยกันนะคะ เปิดรับการเปลี่ยนแปลงดีๆที่กำลังจะเข้ามานะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ